กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้ายายหวีพาเลาะนี้มารีวิว ขนมคริสต์มาสจ้าพ่อใหญ่ทอสันเราเฮ็ดจ้านี่ Wie Name Stollen Stollen backen จ้าพี่น้อง Stollen selber backen พี่น้องนี่ขนมจ้าขนมคริสต์มาสพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเองจ้าในนี่ก็สิมีพวกองุ่นพี่น้อง มีแป้ง เนี่ยแล้วก็มีพวกโลมจ้าที่เพิ่นเฮ็ดเนาะ มีโลม Rosine und dann was ist noch?
Zitronat, Orangenat und Nüsse.
โอเคจ้ะประมาณนั้นแหละพี่น้องจำ
Kalifornische Nüsse.
เออหลายอย่างจ้ะในนี่พี่น้อง บ่มีแต่แมวจ้ะ <laughs> บ่มี Oder Kätzchen.
Muskat drinne.
<laughs> Muskat พร้อมพี่น้องเว้าแซวเล่นจ้ะพี่น้องเว้าม่วนๆนัวหัวม่วนจ้ะ
Nelke. Nelke ist drin.
เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดเองหมู่เขาเจ้าสั่งอยู่หม้องเฮ็ดงานแล้วเฮ็ดขายจ้ะพี่น้อง Eine Stück wie teuer das wie du selber backen und verkaufen?
20.
20 Euro พี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้เยอรมันสั่งมาได้เด้อจ้าพ่อใหญ่ทอสั่นเราสิเฮ็ด
3 Kilo.
อันชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่ง3 กิโลพี่น้อง ผู้ใดอันอยากได้สั่งมาจ้าขนมคริสต์มาสนี่ Wenn die Leute bestellen eine Stück in Deutschland du schick?
Nee, mach ich nicht.
Magst du nicht?
Nee.
โอเคเพิ่นบ่ส่งว่าซั่นพี่น้องเพิ่นบ่ส่งว่าซั่นเพิ่นเว้านั่นเพิ่นบ่ส่ง อันนี้หมู่อยู่หม้องเฮ็ดงานเพิ่นเฮ็ดให้จ้ะเพิ่นก็สิส่งก็สิเสียค่าส่งหลายอะเนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้าบ่คุ้มค่า บ่คุ้มค่าเพิ่นน่ะจ้ะพี่น้องเพราะว่าเทิงอบเนาะเทิงอบเครื่องเต็มเลยพี่น้องผ่าออกมานี่เครื่องเต็มเลยจ้ะนี่ เครื่องเต็มเลยเราเฮ็ด หมู่เราสั่ง เราขายไปจั่ง4ชิ้น5ชิ้นจ้ะพี่น้องยายหวีถ่ายลงอันในอัน วิดีโอสั้นอยู่วิดีโอ short วิดีโออยู่จ้ะนี่เพิ่นเฮ็ด ในห้างนะพี่น้องอยู่ในห้างนะจ้ะชิ้นน้อยๆเครื่องหนึ่งประมาณนี้ล่ะ9ยูโรจ้ะ9ยูโร เครื่องหนึ่งแต่ว่าอันนี้มัน3กิโลน่ะชิ้นหนึ่งเสียพี่น้อง ชิ้นหนึ่ง3กิโลนะจ้ะเบิ่ง เดี๋ยวยายหวีถ่ายให้เบิ่งเพียชิ้นหนึ่งมัน3ยูโรจ้ะ เอ้ย3กิโลมัน3ยูโรบ่ผิดพี่น้องชิ้นใหญ่ยักษ์จ้ะเห็นบ่ อยู่ในห้างนี่9ยูโรเครื่องหนึ่งนะพี่น้องเครื่องหนึ่งของอันขนมคริสต์มาสจ้ะ เยอรมันก็ Stollen backen พี่น้อง เขาเจ้าซื้อเอาแล้วแต่ว่าเฮาเฮ็ด selber backen
Tonkabohne ist auch drin.
แม่ชเมกเพิ่นว่าเนาะแซ่บกว่าถ้าเฮ็ดเองซี้น่ะ จ้า
Man kann auch Rosinen weglassen.
เออ มันมีหลายอย่างจ้ะเพิ่นเฮ็ด โอเคจ้าพี่น้องยายวีก็มารีวิวให้เบิ่งจ้าขนมคริสต์มาสทำเองจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์จ้า ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า